ธศาสนาหม่นหมองมัวหมองทำไมวะ ที่ผ่านมาเนี่ยหาแดกกับผ้าเหลืองยังไม่พออีกเหรอ เงินที่เปิดไว้สามบัญชีน่ะ เป็นเงินวัดเป็นเงินบุญเป็นเงินที่ญาติโยมเขาทำบุญเข้าไปทั้งนั้น ไม่พออีกเหรอ ทุกวันนี้ค่าน้ำค่าไฟ หาค่ากินค่าอยู่ ไม่ต้องเสียตังค์ ยังไม่พออีกเหรอ งานที่เหนื่อย ของพระรูปนี้ เหนื่อยตอนที่มีญาติโยมนิมนต์ไปโน่นไปนี่ เหนื่อยมากใช่ไหม แต่ถ้าญาติโยมไม่ได้นิมนต์ไปโน่นไปนี่ ถามหน่อยซิว่าพระรูปนี้ทำอะไรวันๆ ใบไม้แห้ง สวัสดีอาจารย์ธีรชัดนะครับ ใบไม้แห้งในวัดในวาก็ไม่ต้องกวาด จานเจิญก็ไม่ต้องล้าง จะฉัน จะแดก จะหาเหวอะไรก็มีคนหามาประเคน ลำบากเหนื่อยมากใช่ไหม หืม กะอีแค่สำรวมอยู่ในศีลในธรรมเนี่ย มุดถ้ำจำศีลไปเลยเนี่ย มันหนักมากใช่ไหม มันเหนื่อยมากใช่ไหม ทำไม่ได้ก็สึกสิวะ ทำไม่ได้บวชหาพระแสงคองง้าวอะไร ทำไม่ได้อยู่ในศีลในธรรมไม่ได้บวชหาพ่อเหรอ บวชแล้วทำให้พุทธศาสนาเนี่ยเสื่อมเสีย พอคนเขาว่าคนเขาด่าคนเขาสาปแช่ง มึงก็ออกมาบอกว่าเฮ้ย ไอ้ต่างชาติไอ้ต่างด้าวด่าพระ พระรูปอื่นที่เขาดีๆกูยกมือไหว้ กูคลานเข้าไปกราบกูศรัทธา แต่ถ้าพระอย่างมึงเนี่ย กูไม่กราบให้เป็นเสนียดจัญไรกูไม่กราบให้ขี้กากกินหัว กูไม่ศรัทธากูก็ต้องด่าสิวะ ถ้ามึงไม่อยากให้กูด่า มึงก็อย่าทำชั่ว มึงก็อย่าปฏิบัติเลว มันออกมาบอกว่ายังไง มันบอกว่าการที่ลูกศิษย์มันเนี่ย อดีตลูกศิษย์มันเนี่ย ไปดูแลกิจการหรือดูแลผลิตภัณฑ์ การผลิตหรือแม้กระทั่งการขายของบริษัทมนโอมโฮมซับเนี่ย สินค้าผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดเนี่ย มันบอกว่าอดีตลูกศิษย์มันเนี่ย หัก กินหัวกินหาง คือหักหัวคิวอ่ะ มึงพูดได้ยังไง มึงเข้าไปอยู่ในโรงงานเขาเหรอ โอ้เมษาไม่ต้องเป็นห่วงครับ <coughs> มึง มึงรู้เรื่อง รู้เรื่องของเขาละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ หืม มึงเป็นพระศีลห้ามึงยังทำไม่ได้ โอ้โห มึงเนี่ย หัวธุรกิจเหรอ แล้วมึงคิดดูนะว่า พ่อพระเอกแม่นางเอกเนี่ย ลุง ลุงพลป้าแตนเนี่ย เขาจะไม่รู้เลยเหรอว่าโดนหักหัวคิวหรือไม่โดนหักหัวคิว ดูความดูความระยำ <coughs> ความระยำความ ความอัปรีจันไรของมันเนี่ยฮะ มันจะออกมาพูดแบบนี้ทำไม เอาใกล้จะถึงเดือนมิถุนาแล้วนี่ ใกล้จะถึงเดือนมิถุนาแล้วนี่ ทำนายเอาไว้ ทำนายเอาไว้ว่าจำปาดงจะแตก แตกอะไร จำปาดงจะแตกแยก ยูทูบเบอร์ทั้งในทั้งนอกจะแตกกระจายไปคนละทิศคนละทาง พ่อพระเอกแม่นางเอกจะไม่เหลือใคร แม้แต่คนข้างกายคนสนิทก็หายเกลี้ยง โหทำนายไว้นี่ ทีนี้พอมันใกล้มิถุนาเข้ามาทุกทีแล้ว ใกล้มิถุนาเข้ามาทุกทีแล้วก็ต้องรีบ ก็รีบ รีบทำให้คำทำนายมันเป็นจริงก็เลยต้องรีบใส่ร้ายไว้ ชั่วไหม ชั่วไหมล่ะครับ การหักหัวคิว มันไม่เหมือนการดีด หรือการสลัดหัวจวยเวลามึงเยี่ยว ไอ้เวร ตามหลักแล้วเนี่ย อันนี้พูดแบบเป็นกลางนะ พูดแบบไม่ได้เข้าข้างใคร พูดแบบเหมือนเราก็เคย ทำธุรกิจมาเหมือนกัน คือถ้าพูดแบบเป็นกลางเนี่ย ถ้าสมมุติว่า ขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกัน ถ้านาทีจะได้ นาทีก็ไม่ได้จาก จากลุง แต่นาทีจะได้กับโรงงาน <coughs> เข้าใจหรือยัง สมมุตินะ สมมุติ <coughs> เว้ย ขออภัยครับ เดี๋ยวนี้เริ่มไออีกแล้ว I love you ทุกคน สมมุตินะ ผมไปดิวกับโรงงาน <coughs> ผมไปดิวกับโรงงาน ผมบอกว่า เออ ผมจะหาลูกค้า <coughs> หรือจะสั่งโรงงานผลิตสินค้า แบบนี้แบบนี้เนี่ย เอ่อ โรงงานเนี่ย จะให้จะคิดราคาเท่าไหร่ จะคิดราคาเท่าไหร่ <coughs> ถ้าสมมติว่าโรงงานเขาบอกว่า <coughs> เขาคิด เอ่อ ชิ้นนะครับ เขาคิดชิ้นหนึ่ง เอ่อ ยี่สิบบาทซะ ยี่สิบบาท ก็เอาราคานั้นไปพูดกับคนที่เขาต้องการจะผลิตว่าเขาโอไหม เขาโอเคไหม ถ้าเกิดว่าเขาโอเค เขาก็ตกลงสั่งผลิต หรือถ้าเขาไม่โอเค เขาก็ลองไปศึกษาโรงงานอื่นก่อน ไปศึกษาโรงงานอื่นก่อนว่า โรงงานอื่นจะเอา ยี่สิบ เหมือนกัน หรือจะเอา ยี่สิบห้า หรืออาจจะเอา สิบเก้า อันนี้มันขึ้นอยู่กับการตกลงกันตั้งแต่แรก ทีนี้ถ้าในกรณีเนี่ย <coughs> ของลุงเนี่ย เขาบอกว่าตกลงกันชิ้นละ ยี่สิบ ยี่สิบบาท ก็ตามนั้น จะกี่ร้อยกี่หมื่นกี่พันชิ้นก็ ยี่สิบบาท ชิ้นละ ยี่สิบบาท แต่ทีนี้เนี่ย ในการที่ผมเนี่ยเป็นคนไป ไปดูแลในการขาย ถ้าขายแล้วสั่งผลิตเยอะๆเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่ผมจะได้เนี่ย <coughs> เหมือนโรงงานเขายอมให้ สมมุติว่า เออ ตอนที่ผมไปดีลกับโรงงาน ผมบอกว่าหาลูกค้ามาสั่งสินค้าคุณได้เนี่ย อ่ะ ทางโรงงานจะให้ เอ่อ ชิ้นละ ห้าสิบ สตางค์ หรือชิ้นละบาท ก็ได้กับโรงงาน ส่วนในการที่จะไปดูแลการขาย ถ้าสมมุติว่าได้ดูแลการขาย อย่างที่บอก ลุงก็บอกไว้แล้วว่า ใครที่เป็นตัวแทนขาย ก็จะได้ค่าคอม ก็จะได้ค่าคอม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคนขายคนไหนขายเยอะๆ ยูทูบเบอร์คนไหนขายเยอะ ก็ได้ค่าคอม แต่ไอ้ค่าโบนัส ค่าเปอร์เซ็นต์ ค่าโน้น ค่านี้ ค่ายอดคงยอดขาย อืม เพราะฉะนั้น หน้าที่เขาได้ ถ้าสมมุติว่าเขาจะได้จริงๆ เขาได้กับโรงงาน เขาไม่ได้ เขาไม่ได้เกี่ยว เขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลุง เขาไม่ได้หักหัวคงหัวคิวอะไรกับลุง ส่วนถ้าลุงราคาที่ไปรับจากโรงงาน ถ้าไม่โอเคตั้งแต่แรก ลุงก็คงจะเปลี่ยนโรงงานไปแล้ว หรือลุงก็ต้องไปเอากับโรงงานอื่นอยู่แล้ว แต่การที่ไอ้พระเวรเนี่ยมันออกมาใส่ร้ายว่า ฮะ มึงไม่รู้เหรอ ว่าเขากินหัวกินหาง เขาหักหัวคิว พูดเพื่ออะไรครับ พูดเพื่อให้ระแวง พูดเพื่อให้ทะเลาะ พูดเพื่อให้แตกแยก ตามคำทำนายไง แล้วที่สำคัญ โรงงานนั้น มันเป็นโรงงานพี่สาว โรงงานพี่เขย โรงงานญาติ โรงงานในครอบครัว เขาก็ได้ตรงนั้นอยู่แล้ว แล้วเขาจะไปหักหัวคิว หักหัวคิว หัวจวย หัวส้นตีน โคตรพ่อโคตรแม่มึงอะ ใส่ไฟเสร็จ ให้อียานเอาไปเล่นต่อ ชั่วร้าย <coughs> เออ เอามันสักที <coughs> ไหนๆก็ตัดขาดลูกศิษย์อาจารย์แล้ว เคยเห็นแต่ศิษย์คิดล้างครู อันนี้ครูหาอะไรครูในผ้าเหลืองด้วยนะ โอ้โห ใส่ร้ายลูกศิษย์เป็นฟืนเป็นไฟเลย ลูกศิษย์ดีๆ อ่า หนีหมด ลูกศิษย์ดีๆนี่หนีหมด ตอนนี้ไปรับเปรต รับโจร รับสิบแปดมงกุฎ มาเป็นลูกศิษย์ บ้าไม่บ้า คิดเอาเอง คิดเอาเอง ไปชื่นชม <laughs> ลายทั้งตัว หน้าตายังกับขี้ยา แถม แถมมันยังพูดเองว่า เบาๆหน่อยนะ ฮะ เบาๆหน่อยนะมุดฮี เล่นทุกคืน ทั้งหลอนทั้งดีด เบาได้เบา มันยังเป็นคนบอกไอ้คนคนนั้นน่ะ ว่าให้เบา ถ้าเล่นบ่อยๆ อัดหนักๆ เดี๋ยวก็หลอน เดี๋ยวก็ดีด เดี๋ยวก็ไม่สบาย แต่มันรับเป็นศิษย์มันเฉยเลย แต่ลูกศิษย์ดีๆ มันเสือก มันเสือกหาเรื่องหาราวใส่ร้าย จนเขาต้องหนีกันไปหมดแล้ว ดูมัน ดูศิษย์มันอีกตัวดิ ขึ้นไลฟ์ทีไรเมาแม่งทุกที พอเมาทีไรเนี่ย อ้าง อ่า ปืนผาหน้าไม้ เคย เคยเมาแล้วบ้า <laughs> ถืออาวุธบุกเข้าบ้าน บุกเข้าบ้านหมอผี หมอผีจับสิ เออ เรื่องชั่วๆของมันมีเยอะครับ เยอะ ถ้าจะแฉนะ อยากให้แฉเรื่องเนี้ย ถ้าจะแฉอยากให้แฉเรื่องถ้ำอ่ะ อยากรู้จริงๆว่าอยู่ในถ้ำนั้นน่ะ ขยันสร้างถ้ำขุดถ้ำ เพื่ออะไรวะ เออ เอาจริงๆ วัดวาอารามมีแต่เขาจะสร้างเจดีย์ สร้างกุฏิ อ่า สร้าง อ่า สิ่งก่อสร้างที่เป็น อ่า เอ่อ ประติมากรรมอะไรที่มันสวยๆงามๆ เป็นลายไทย เป็นลายดั้งเดิมอะไรเงี้ย เครื่องปั้นอะไรประมาณเนี้ย ให้มันสวยงามอยู่ด้านนอก แต่นี่ ขุดถ้ำซะงั้น แต่ไอ้นี่ดันขุดถ้ำขุดอุโมงค์เจาะลงไปไม่มีใครเห็น ว่า